วันเกิดของหนุ่มหมากเมื่อวานนี้นะคะอายุ
ค่ะ
29 ปีหลายคนก็รอดูว่าคิมเบอรี่ค่ะ จะมีความเซอร์ไพรส์อะไรกันบ้างเนี่ยนะคะ ก็เข้าไปส่องเลยเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าค่ะใน IG ของคิมเบอรี่ก็โพสต์อวยพรวันเกิดหนุ่มหมากเนี่ยนะคะ พร้อมกับมีข้อความด้วย Happy Birthday to my most favorite person in the world นะคะ แปลว่าสุขสันต์วันเกิดคนโปรดที่สุดในโลกของฉัน
อืมหวานมาก
ก็เป็น คลิปที่ คิมถ่ายหนุ่มหมากตอนไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน แล้วก็มีเพื่อนๆเหล่าดาราเนี่ยนะคะมีเพลงด้วยนะ แล้วก็เหล่าดาราเนี่ยก็เข้าไป แสดงความคิดเห็นความรู้สึก Happy Birthday กันอย่างมากมายเลยทีเดียวบอกว่าน่ารักกันนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะภาพเหล่านี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ โมเมนต์นี้ค่ะหลายคนอยากเห็นว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรหนุ่มหมากใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วก็คิมเบอร์รี่เองเนี่ยก็กะว่าจะทำเซอร์ไพรส์เลยลงใน IG Story นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหมากเนี่ยเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ไหม
<laughs> หรือคนอื่นเซอร์ไพรส์กว่าอีกนะคะ
ทำไมไม่เนียนเลยอ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. เป็นไงคะสำเร็จไหมคะ
ไม่จ้ะ ฟังไม่น่าจ้ะ
เงียบๆแห้งๆ
ง่ายมาเลยมาทีละคนทีละคน
เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะคะแต่ว่าเห็นว่าคิมตั้งใจมากนะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นภาพจาก IG Story ของเพื่อนของสาวคิมที่เขาก็ถ่ายมานะคะ แต่ว่าดูแล้วก็ฟินนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ฟินดีค่ะ
ค่ะ